สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Apple Watch Ultra 3 ครับ เป็น Apple Watch ในรุ่นที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ คือต้องบอกว่า Ultra 1 กับ2อะผมข้ามมาเนาะเห็นพี่ทอมใช้แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนั้นราคามันยังแพงอะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องมาแบบว่าเรียนรู้มันแล้วนะ แล้วก็พอลองใช้มา 2 วันใช่ไหมครับ ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีหลายจุดนะที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ครับว่า Apple Watch Ultra 3 เนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้าเราเอามาใช้นะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังลังเลอยู่นะว่า ถ้าจะเลือก Apple Watch Series 11 กับ Ultra 3 เนี่ย เราจะเลือกอันไหนดี คือผมเล่างี้ก่อนครับ จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดละ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวขนาดหน้าจอเนี่ยมันเท่าๆกัน ผมไม่ได้พูดเองนะ Apple เป็นคนพูดในปีที่แล้วตอนออก Series 10 กับ Ultra 2 มาว่าขนาดหน้าจอมันเท่ากันเลยครับ แต่มันไม่ได้เท่ากันเป๊ะขนาดนั้นครับ คือถ้าเกิดเราเข้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าจำนวนพิกเซลมันต่างกันอยู่นิดหน่อย คือตรงนี้มันก็ยืนยันได้นะว่ามันไม่ได้เท่ากันเป๊ะขนาดนั้น แต่ด้วยจำนวนพิกเซลที่มันต่างกันนิดเดียวอ่ะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายๆเลยครับว่า Apple Watch Ultra เนี่ยหน้าจอมันใหญ่กว่าตัว Series 10 Series 11 อยู่นิดนึง ซึ่งไอ้นิดนึงตรงนั้นน่ะผมว่าไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานเลยครับ แต่ว่าไอ้ที่เราเห็นกันไซส์ 46 มิล 49 มิลเนี่ยมันคือขนาดของตัวเรือน ถ้าไปดูดีๆ Apple จะใช้คำว่าตัวเรือนขนาด 46 มิล ตัวเรือนขนาด 49 มิลครับ หมายความว่าตัวเรือนของ Apple Watch Ultra ก็จะใหญ่กว่าแต่ได้หน้าจอที่มีขนาดเทียบเท่ากับตัว Apple Watch Series 11 นะครับ ตรงนี้เคลียร์กันให้ชัดก่อนนะ เพราะฉะนั้นมันจะ lead ในหัวข้อต่อไปครับ คือราคาที่มีความต่างกันประมาณ 10,000 บาทใน condition เดียวกันครับ คืออย่างนี้เวลาที่เราซื้อตัว Apple Watch Ultra เนี่ยมันบังคับซื้อที่เป็น cellular มาเลยครับ หมายความว่าเขาบังคับมาเบ็ดเสร็จละ หน้าจอก็ใหญ่ แบตก็อึดนะครับ แล้วก็ได้ cellular มาด้วยนะ แต่ว่าพอซื้อเป็น Series 10 Series 11 อย่างเงี้ยครับ มันเลือก option ได้ไง หน้าจอเล็กหรือว่าหน้าจอใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่บังคับมาให้เราก็คือแบตเตอรี่นิดเดียวใช้ได้ 1 วันก็ต้องชาร์จละ แต่ว่าเราเลือก option อีกอย่างได้นะครับ ก็คือตัว cellular เอาหรือไม่เอานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกเป็นซีรีส์ 11 ในตัวปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นหน้าจอใหญ่นะครับ ขนาดตัวเรือน 46 มิล แล้วก็บวกตัว cellular เข้าไปราคาจะอยู่ 19,900 บาท ผมตีว่า 20,000 บาทแล้วกัน แล้วถ้าเกิดบวกไปอีก 10,000 บาท ก็จะได้ตัว Ultra 3 ครับ มันเป็นจุดที่น่าสนใจมากว่าในราคาเพิ่มมา 10,000 บาท เราควรจะขยับไป Ultra 3 ไหม หรือถ้าใครกำลังจะลังเลอยู่เนี่ย เฮ้ย เราอยากจะประหยัดเงินดีกว่าไหม หรืออยากจะจ่ายแพงกว่าแล้วจบที่ Ultra 3 เลย คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวพงเล่าให้ฟังนะครับว่ามีอะไรต่างกันบ้างนะ เราเริ่มกันจากอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอ้ความต่างตรงนี้ไม่ใช่แค่ขนาดหน้าจอนะครับ คือพงอยากจะบอกว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่ Apple Watch Ultra เนี่ย Apple เนี่ย tricky ตรงนี้มาตลอดเวลาครับ พงทำให้ดูแบบนี้เลยดีกว่านะครับ อันเนี้ยคือเป็นหน้าจอที่พง set Watch Face ไว้เป็น Watch Face ที่มีเฉพาะ Apple Watch Ultra เท่านั้นครับ คือแน่นอนว่า Watch Face แบบนี้เพื่อนๆจะไม่เห็นใน Apple Watch รุ่นอื่นๆ สิ่งที่มันพิเศษกว่าคืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมี Apple Watch อยู่เนี่ย เพื่อนๆเลื่อนมาที่ Edit ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเพื่อนๆเลื่อนไปนะครับ เราหา Night Mode ตรงนี้ เวลาเราเลื่อนมาเนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดเป็น on นะครับ มันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ครับ แล้วเวลาที่พระอาทิตย์ตก หน้าจอมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ แต่ Apple Watch รุ่นอื่นจะไม่มี ซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว Apple Watch รุ่นอื่นก็ทำได้อะแต่ ตัว Apple อะ tricky ไม่ยอมใส่ฟีเจอร์นี้มาให้ครับ หน้าจอสีแดงๆแบบนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันมีข้อดีครับ คือมันไม่แยงตาเลยครับ เวลาที่เราแบบใช้ชีวิตกลางคืนพูดง่ายๆว่าเวลาที่แสงมันน้อยๆอ่ะหรือเวลาตอนที่เรานอนอ่ะตื่นขึ้นมาแล้วดูแสงมันไม่ค่อยแยงตาครับ คือมันแยงตาน้อยมาก Apple Watch รุ่นอื่น Apple ไม่ยอมทำให้ครับ ผมไม่ชอบ move นี้เลยอะรู้สึกว่าแบบเขาอยากจะผลักให้เราไปใช้รุ่นแพงกว่าทั้งที่รุ่นถูกกว่าสามารถทำได้แต่ว่าใช้ซอฟต์แวร์ขวางเอาไว้อะไรเงี้ยครับ รู้สึกว่าไม่โอเคเลย แล้วคำว่าแบบเขาไม่ได้ใช้คำว่า Pro ด้วยอะเราก็จะมาอ้างไม่ได้ว่าเฮ้ยมันเหมาะกับ Pro เพราะว่าฟีเจอร์นี้คนธรรมดาก็ต้องการจะใช้ ซึ่งตรงนี้เราเลือกได้ครับ เอาเป็น auto นะ หรือถ้าไม่ชอบก็ off เลย หรือว่าถ้าเกิดแบบอยากได้ตลอดเวลาก็ on ไว้ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่อง Watch Face ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูหน้าปกมันจะเป็นรูปแบบเนตรวงแหวนใช่ป่ะ จริงๆอันนั้นไม่ใช่ wallpaper นะ มันคือ Watch Face เลยครับ คือพงไปลองเล่นมาไปลองโหลดแอปมาตัวหนึ่งครับเดี๋ยวพงเปิดแอปให้ดูนะ แอปตัวนี้มันชื่อว่าตัว Top Watch นะครับอันนี้เพื่อนๆลองดูนะ พงเปิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแบบ Watch Face เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับพงลองเข้าอันนี้มาดูนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างใช่ไหมเนี่ยมันก็จะมีแบบ Watch Face น่ารักน่ารักเยอะแยะมากมาย คือเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาดูเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันนะ Watch Face ที่เป็นแบบดุกดิกดุกดิกอะไรพวกนี้น่ารักนะครับ แต่ว่า Watch Face บางอันก็เสียตังค์นะ บางอันก็ใช้ฟรีนะครับ ใครสนใจก็ไปลองโหลดมาดูได้นะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเวลาใช้พวกแอนิเมชันดุกดิกดุกดิกอะเปลืองแบตนะครับ แบตเตอรี่ก็จะลดไปไวขึ้นครับ เรามาเข้าเรื่องแบตเตอรี่กันต่อดีกว่านะ คือแบตเตอรี่เนี่ย Apple Watch Series 11 เนี่ยแบตมันใช้ได้1วันถ้วนนะครับ คือใช้มาหลายรุ่นแล้วนะ มันก็ใช้ได้ 1 วันถ้วนมาตลอด แต่ Apple Watch เนี่ยใช้ได้ 2 วันถ้วน ผมเล่าแบบนี้ครับ ผมใช้ Apple Watch Ultra มา 2 ปีใช่ไหมเอ้ย 2 วัน 2 ปีมันนานไปใช้มา 2 วันนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยพงยังไม่ได้ชาร์จเลย เรามาเริ่มกันแบบนี้ครับ เรามาดูที่หน้าจอเลย แบตเตอรี่นะครับ เหลืออยู่ 23% ตอนประมาณ6โมงเช้าครับ เราเริ่มกันแบบนี้ แล้วย้อนไป 2 วันที่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าพงเนี่ยเริ่มใส่ Apple Watch ตอนเวลาประมาณบ่าย3ตอนนั้นแบตเตอรี่เริ่มที่ 80% ครับ แปลว่า ใน gap อีก 20%เนี่ยถ้าพงชาร์จมาเต็มๆเนี่ยนะครับพงสามารถใส่ตั้งแต่ตอนเนี้ยไปถึงบ่าย3ได้อีกรอบครับก็ 2 วันเต็มๆนะตอนนี้มันเกือบ 2 วันครับ แล้วพงใช้งานแบบไหนบ้างโอเคพงอาจจะปิด noti หมดนะคือเวลามี noti เนี่ยมันก็ทำงานเพิ่มมันก็เปลืองแบตเตอรี่เพิ่มใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ใครคิดว่าเฮ้ยแฟร์ไหมก็โอเคก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ใช่ไหมแต่ว่าพงมีออกกำลังกายไป 2 ชั่วโมงถือว่าชดเชยในเรื่อง noti ไปได้แล้วกันครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเปิด noti แต่ไม่ได้ออกกำลังกาย 2 วันก็ถึงครับหรือถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายอย่างเดียวไม่เปิด noti 2 วันก็ถึงครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดทั้งคู่เลยผมคิดว่ามันปริมๆแต่คงจะไม่มีใครใส่ยาว 48 ชั่วโมงถูกไหมเวลาอาบน้ำหรือว่าตื่นมาก่อนไปทำงานถอดชาร์จสักแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ10 นาที 15 นาทีอะไรเงี้ยสบายแล้ว fast charge อะ0ถึง30 0%ถึง 50%ใช้เวลา 45 นาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่มันก็เพียงพอที่จะทำให้เราแบบใช้แบตเตอรี่ได้ 2 วันแบบสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชิวๆนะก็ Apple Watch Ultra ก็จะได้เปรียบในเรื่องของแบตเตอรี่มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับแต่ว่ามีอีกหลายเรื่องเลยที่แบบว่ามันแตกต่างกันแล้วในหน้าสเปคเนี่ยก็อาจจะบอกไว้ชัดเจนแต่เวลา Present Apple ก็อาจจะไม่ได้พูดชัดเจนหรือบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงครับอย่างเช่นในเรื่องของไมโครโฟนกับตัวลำโพงนะครับ ตัว Apple Watch เนี่ยตัวรุ่นธรรมดามันใช้คุยโทรศัพท์ได้ดีมาตั้งแต่ประมาณซีรีส์8ซีรีส์9อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คุยโทรศัพท์ได้ดีฝั่งนั้นหมายถึงว่าคู่สนทนาของเราก็จะได้ยินเสียงไมโครโฟนเราชัดเจนเราก็ได้ยินเสียงเขาเนี่ยมาที่ลำโพงเราก็ชัดเจนดีครับแล้วมันเป็นเรื่องดีมากครับเวลาที่บางทีเราแบบว่าสายเร่งด่วนแล้วโทรศัพท์อยู่ใกล้ตัวกดรับจาก Apple Watch แล้วคุยได้เลยอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นเรื่องดีมากนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่มี cellular หรือไม่มีเนี่ยใช้คุยได้ทั้งคู่นะครับถ้าไม่มี cellular ก็จะต้องอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่าใช้บลูทูธอะไรเงี้ยครับระยะแบบ10 เมตรอะไรเงี้ยก็คุยโทรศัพท์ได้ครับแต่ Apple Watch Ultra เนี่ยเขามีลำโพงมา2ตัวครับเป็นลำโพงคู่แล้วก็ไมโครโฟน3ตัวครับทำให้มันคุยโทรศัพท์ได้ง่ายขึ้นมีเสียงดังขึ้นอีกฝั่งก็ได้ยินชัดเจนขึ้นคือมันไม่ได้เป็นแบบน้ำหนักอะไรมากหรอกแต่ถ้าเราเข้าข้างตัวเองว่า เอาน้ำหนักส่วนนี้ไปคิดกับส่วนต่างราคาอีก10,000ผมว่ามันก็จะทำให้ Apple Watch เนี่ยดูมีคุณค่าดูมีความคุ้มค่าที่มากขึ้นแต่สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้คุ้มค่าเท่าไหร่เรามาขายจุดนี้กันดีกว่าครับด้านข้างมี Action Button มาอีก1อันครับอันนี้เวลาใช้งานไม่ได้มีอะไรเลยครับกดปั้ง มันก็จะเข้ามาสู่คำสั่งลัดที่เราตั้งเอาไว้นะครับซึ่งอันนี้ผมตั้งไว้เป็นออกกำลังกายเพราะว่าผมออกกำลังกายช่วงนี้แบบว่าอยากออกกำลังกายบ่อยๆนะผมก็เลยตั้งเป็น workout ครับแต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งเป็น workout เนี่ยมันก็มีอย่างอื่นมาให้ตั้งเราตั้งตอนที่ set up เครื่องเสร็จแล้วก็ได้หรือว่าครั้งแรกที่เราใช้ Apple Watch เนี่ยมันก็จะมีขึ้นมานะครับว่า จะให้เราเลือกอะไรบ้างซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนก็อาจจะยังบอกว่ามันไม่ได้มีน้ำหนักเท่าไหร่ซึ่งผมก็เห็นด้วยเพราะว่าถ้าไม่มี Action Button เราสามารถดึงข้อมูลขึ้นมาแล้วแท็บที่หน้าจอ เพื่อดึงคำสั่งบางคำสั่งขึ้นมาทดแทน Action Button ได้ครับผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ปุ่มเนี้ยมันจะมีผลกับใครมากน้อยแค่ไหนครับ คือแน่นอนเวลาที่เราอยู่ในน้ำปุ่มนี้มันก็อาจจะมีความสำคัญเนาะเพราะว่าถ้าเราอยู่ในน้ำหรือหน้าจอเปียกน้ำบางทีการทัชหน้าจอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะคนที่เล่นกีฬาทางน้ำครับ ปุ่มนี้แหละมันก็จะมีประโยชน์ตรงนี้นะ อันนี้คือพงก็เล่าๆมาแล้วก็ไหลๆมานะครับ คือมันเป็นอย่างนี้นะ Apple Watch Ultra 3 เนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถกีฬาทางน้ำมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องเล่นกีฬาทางน้ำ Apple Watch 3 มันก็เหมือนจะแบบว่าถูกบังคับให้มาเล่นตัวนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการ เรียกว่าหน่วยวัดเรื่องความสูงให้มันละเอียดขึ้น แล้วก็ให้มันมีความครอบคลุมมากกว่า Apple Watch 11 เนี่ย ตัว Ultra 3 ก็จะตอบโจทย์มากกว่าครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นความต่างกันนะ แต่ผมคิดว่าในเรื่องกีฬาทางน้ำกับเรื่องการวัดความสูงความลึกอะไรเงี้ยครับ ก็นั่นแหละนะ Apple Watch Ultra มันก็จะตอบโจทย์กับคนแค่บางกลุ่มครับ ผมคิดว่าคนที่ใช้ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เหมาะของในส่วนนี้นะ แต่ว่าถ้าพูดถึงชีวิตประจำวันเป็นหลักๆเนี่ย เราก็มักจะพูดถึงการ tracking ในเรื่องของสุขภาพครับ Apple Watch เนี่ยทาง Apple Present มาตลอดว่าเป็นนาฬิกาเพื่อสุขภาพ tracking ได้แม่นยำ แล้วก็มีข้อมูลให้เราดูได้แบบง่ายดายผมอยากจะบอกว่ามัน tracking ได้แม่นยำจริงครับ ตรงนี้พงอาจจะไม่ได้แบบว่ามีผล test มาให้เพื่อนๆชัดเจนนะ แต่ว่าคือ พงเนี่ยไปดูข้อมูลจากช่องนี้มาครับ ในเรื่องการ track การนอนแล้วก็ heart rate monitor เขา test เป็นวิทยาศาสตร์ที่แบบค่อนข้างลึก แล้วก็มีการพอตกราฟเทียบกับอุปกรณ์ที่มันแม่นยำที่เขาเอามาเป็น reference ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยวัดมาแล้วว่า Apple Watch ไม่ว่าจะเป็น Series 11 หรือ Ultra 3 มีความแม่นยำอยู่ในระดับ top ของตลาด Smart Watch แทบจะทั้งโลกแล้ว คือมันอยู่ระดับ top แหละนะ ก็ตรงนี้สบายใจได้ว่าไม่ว่าจะเลือกตัวไหนก็มีความใกล้เคียงกันของความแม่นยำนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ Apple เนี่ยควรจะโดนบ่นก็คือ ข้อมูลเรื่องสุขภาพมีให้ดูน้อยเกินไป แล้วก็ข้อมูลดูยากยาก คือเหมือนจะเน้นสวยอะแต่ว่าเวลาดูจริงอะยากมาก ซึ่งในเรื่องนี้พงมีบ่นไปแล้วนะครับ ในรีวิวของ Apple Watch 11 นะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปลองฟังดูได้นะครับ หลายคนก็อาจจะอึดอัดอยู่เนาะ แต่ว่าแน่นอนครับ ถ้าใครอึดอัดกันในส่วนนี้ นี่พงอยากจะบอกว่าพงมี Garmin ตัวนี้นะ ก็กำลังจะทำรีวิวนะครับ Garmin ตัวนี้คือ Garmin ตัวใหม่เลยนะครับ หน้าจอสี่เหลี่ยมๆ ตัวนี้ชื่อ Garmin Venu X1 ครับ เป็น Garmin Venu ที่หน้าจอใหญ่มาก ใหญ่พอๆกับตัว Apple Watch Ultra เลยอ่ะ อันนี้ปลุกขึ้นมาให้ดูเทียบกัน เห็นไหม มีความใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าเรื่องความใส่สบายเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่าตัว X1 เนี่ยน้ำหนักเบากว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าตัวสายเนี่ยเป็นสายผ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาใส่สายผ้า มันเป็นผ้าไหมหลายคนบอกว่าเป็นแบบว่าไฟเบอร์แบบพลาสติกอะแล้วก็เอามาสานๆกันถักทอกัน คือมันให้ผิวสัมผัสเป็นผ้าใส่สบายเหมือนผ้านั่นแหละนะ วัสดุเป็นอะไรอีกเรื่องนึงแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมต้องการจะเล่าคือสายผ้าแบบเนี้ยเวลาโดนน้ำมันอมน้ำนะครับ แต่ว่ามันแห้งเร็วหน่อยนะ แบบถ้าเราไม่ได้ใส่แน่นๆน่ะใส่ให้มันมีแบบความหลวมนิดนึงมีช่องว่างนิดนึงอะไรครับ มันก็จะแห้งเร็วนะครับ ใช้เวลาแห้งเนี่ย30 นาทีคือแห้งสนิทเลย แต่ถ้าเกิดเอาแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเปียกชื้นน่ะก็ประมาณแบบ 15 นาที 20 นาที ก็รู้สึกว่าแห้งค่อนข้างดีแล้วครับ แต่ผมเล่าให้ฟังครับ คือสายตัวนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยอาจจะให้เป็นข้อมูลเพื่อนๆได้ในส่วนหนึ่งครับ สายตรงเนี้ยเวลาใช้งานเนี่ยเวลาปรับนะค่อนข้างยากเลยนะครับ เราต้องมาดึงอันเนี้ยคือดึงเข้านะครับ เพื่อที่จะปรับให้มันแน่น ดึงออกเพื่อที่จะปรับให้มันหลวม แล้วเพื่อนๆนึกดูสิ เวลาที่เราใช้งานเราต้องใส่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วอยากจะปรับเนี่ยก็ต้องดึงเข้า ไปให้มันกระชับอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เวลาจะเอาออกเนี่ยเราก็ต้องดึงออกอีกใช่ไหมมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหค่อนข้างเหนื่อยอะแล้วพอมันเปียกน้ำได้อะถ้าเกิดเป็นคนที่ล้างมือบ่อยๆ แล้วไม่อยากให้นาฬิกาเปียกน้ำที่สายนะครับ เราก็ต้องถอดถอดใส่ๆบ่อยๆอะมันก็จะเกิดแบบว่าอาการแบบโอ้โหจะถอดดีหรือไม่ถอดดีเกิดความลังเลนิดนึงอะไรเงี้ยครับ รวมถึงเวลาล็อกตัวสายเนี่ย มันไม่ได้เป็นแม่เหล็กแปะๆมันใช้เป็นแบบเนี้ยสอดเข้าไปนะครับ นี่สอดเข้าไปอย่างนี้ ข้อดีคือมันล็อกได้แบบแน่นสนิทดึงไม่มีทางหลุดเลย ยกเว้นว่าผ้าตัวนี้มันขาดนะ แต่มันน่าจะขาดยากมากๆนะครับ ก็มันก็จะมีความแน่นดี แต่มันก็จะใส่แล้วก็ถอดยากสักหน่อยนึง คือมันน่าจะเป็นสายที่เหมาะกับการใช้งานแบบว่าคนที่ต้องกลัวหรือว่าแบบไม่อยากให้มันหลุดอะนะ ก็สายแบบนี้ก็จะดีมากครับ ซึ่งตรงนี้สายตัวนี้ถ้าถามพงว่าพงรู้สึกยังไง ตัวพงเองพงไม่ชอบเพราะพงอะถอดลำบากใส่ลำบากนะครับ แล้วก็เวลาชาร์จแบตเนี่ยมันก็จะเพิ่มความลำบาก เพราะว่ามันติดสายตัวนี้เราก็ต้องแบบว่าถ้าสมมุติเราคิดว่าอันนี้เป็นแท่นชาร์จแบตใช่ไหมเราต้องเอาสอดเข้ามาเราค่อยวางเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมเราไม่สามารถที่จะวางแปะลงไปได้เลยอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยทำให้แบบว่าผมรู้สึกว่าสายแบบนี้มันก็ไม่น่าจะเหมาะกับผมเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ต้องการความแน่นจริงๆอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันใส่สบายเนาะมันเป็นผ้าน้ำหนักค่อนข้างเบาครับ ถ้าต้องการความสบายอันนี้ก็จะตอบโจทย์ก็พงเล่าให้ฟังนะครับ แต่พงไม่ได้ลองสายแบบอื่นน่ะเอาเป็นว่า เพื่อนๆที่อยากจะลองสายแบบอื่นเนี่ยหรือว่าถ้าไม่มีโอกาสไปลองเนี่ยอาจจะต้องลองหาข้อมูลดูจากรีวิวอื่นๆ แล้วก็ประกอบกันนะครับ เท่ากับว่าพงเนี่ยให้ข้อมูลสายได้แค่ในส่วนนี้ของตัว Apple Watch Ultra นะครับ แต่ว่ามีอีก 2 ส่วนที่พงอยากจะเล่าครับ อย่างหนึ่งที่เล่าได้เลยก็คือ IP rating ครับ 2 เดือนนี้ Apple Watch 11 กับ Ultra 3 เนี่ยมี IP rating อยู่ที่ IP6X ครับ มันก็กันน้ำกันฝุ่นนู่นนี่ได้ครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ sapphire เหมือนกันครับ อันเนี้ยในสเปคของหน้าเว็บเนี่ยบอกไว้อยู่เลยว่าเป็นหน้าจอที่เป็นกระจก sapphire ครับ แต่ว่าตัว Apple Watch Ultra 3 เนี่ยเอาไป test มา ผ่าน Military Standard 810H ครับ เรื่องการตกการกระแทกแบบทำงานภายใต้อุณหภูมินั่นอุณหภูมินี้ก็จะทำได้แบบว่ารอดปลอดภัยแน่นอนครับ ก็ถ้าเน้นความถึกทน Apple Watch Ultra 3 ก็จะถึกทนกว่าแน่ๆ แล้วเรื่องสุดท้ายครับที่ต้องพูดกันก็คือเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ความหนาครับ คือแน่นอนว่าน้ำหนักแล้วก็ความหนาเนี่ยตัว Apple Watch Ultra 11 บางกว่าเบากว่าแน่ๆครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าตัวไหนเนี่ยใครจะถูกใจตัวไหน คือจริงๆพงต้องบอกว่าตั้งแต่ไล่มาทั้งหมดเนี่ย พงตอบแทนเพื่อนๆไม่ได้จริงๆครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์หรือความต้องการต่างกัน แต่ถ้าเกิดถามพงนะ เอาแบบชัดๆเลยนะ ถ้าต้องการความคล่องตัว Apple Watch Series 11 เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ได้มากละ แต่ถ้าเกิดต้องการความเท่ Apple Watch Ultra 3 เนี่ยกินขาดเลยนะ ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ชี้ขาดเรื่องนี้ได้ คือพงว่าถ้าแบบเราไม่ได้เข้าข้างตัวเองจนเกินไปนะไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่งที่จะบอกเราได้ครับว่าตัวไหน มันเหมาะกับเรามากๆคือเรื่องแบตเตอรี่นะ เพราะผมคิดว่าหลายๆคนอึดอัดกับ Apple Watch ในเรื่องแบตเตอรี่ที่ใช้ได้วันเดียว ก็คือต้องชาร์จทุกๆวันครับ แต่ Apple Watch Ultra เนี่ยลองนึกดูว่าบางคนอาจจะต้องไปทริป 2 วัน 1 คืนบ่อยๆครับ Apple Watch Series 11 เนี่ยเราต้องชาร์จทุกๆวัน ต้องพกที่ชาร์จไปทุกๆ ครั้ง แต่ตัว Ultra 3 เนี่ยเราไม่ต้องพกที่ชาร์จไปสักครั้งเลยนะครับในทริป 2 วัน 1 คืน มันพอแบบสบายๆครับ แน่นอนในคลิปนี้พงก็คงจะสรุปไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ กับส่วนต่างประมาณ 10,000 บาท เพื่อนๆ น่าจะตัดสินใจกันได้ไม่ยากแล้วครับ ยังไงผมปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างนะครับ และถ้าเกิดว่าอยากดูคอนเทนต์อื่นๆของพงฝาก subscribe หน่อยครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเลือกไม่ถูกว่า Apple Watch ดี หรือว่า Garmin ดี ยังไงไว้เดี๋ยวรอคอนเทนต์ใหม่ของพงได้เลยครับ ยังไงคลิปนี้ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม